สวัสดีครับ วันนี้ผมนับ เอ็น ดี รับติดตั้งระบบประปานะครับ และรับแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมภายในอาคารนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะพามารับชมนะครับ ผลงานงานแก้ไขนะครับ ปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมนะครับ ภายในอาคารนะครับ ในกรณีมีน้ำรั่วซึมระเบียงนะครับ เราจะต้องมีขั้นตอนในการตรวจสอบนะครับ เพื่อทำการแก้ไขนะครับ วินิจฉัยงานนะครับ ให้ตรงจุดนะครับ หลังจากที่เราทำการแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมีการปูกระเบื้องนะครับ ยาแนวนะครับ ให้เหมือนเดิมนะครับ เก็บงานความสวยงามนะครับ หากท่านใดนะครับ ต้องการปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาเรื่องน้ำรั่วซึมนะครับ ภายในอาคารนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนโดอพาร์ตเมนต์สำนักงานนะครับ หรือบ้านพักอาศัยนะครับ ในกรณีที่มีปัญหาเรื่องโครงสร้างพื้นและมีน้ำรั่วซึมนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาในเพจงานเราได้นะครับ และสามารถโทรมาพูดคุยงานกับเราได้เลยนะครับ เรามีรับประกันผลงานหลังจากการติดตั้งแก้ไขงานนะครับ ให้หนึ่งปีทุกงานนะครับ เรายินดีให้บริการพร้อมให้คำปรึกษา ดีครับ